6 ราศีที่จักรวาลกำลังบีบให้คุณเปลี่ยนชีวิตในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่ามาดูกันค่ะ อันดับแรกเลยราศีแรกนะคะ ก็คือลัคนาราศีกุมค่ะ 2 ราศีพฤษภ 3 ราศีพิจิกค่ะ 4 ราศีสิงห์ 5 ราศีมังกรค่ะ และสุดท้ายราศีมีนจ้ะแล้วจักรวาลกำลังบีบให้เปลี่ยนในเรื่องอะไรมาฟังค่ะ พลังงานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยส่งผลกับทั้ง 6 ราศีนี้อาจารย์ขอแยกทีละราศีนะคะ 1 ราศีกุมก่อน คุณจะเห็นว่ามันเกิด solar eclipse ในเรือนราศีกุมในตัวเอง แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลต่อตัวเองโดยตรง จักรวาลกำลังบีบให้ชาวราศีกุมเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเองค่ะ อาชีพการงานเปลี่ยนแปลงลักษณะของความเป็นอยู่ ความรู้ทั้งภายในและภายนอก วิธีการดำรงชีวิต วิธีการใช้ชีวิต วิธีคิด mindset ทุกอย่างกุมจะโดนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่พอโซล่าไปเกิดขึ้นนะ29 องศาราศีกุมเนี่ยมันทำให้เรามีองค์ความรู้แปลกใหม่มากมายเกิดขึ้นนะฮะเปลี่ยนตัวตนไปทางที่ดีมากขึ้น สิ่งสำคัญคือดาวเจ้าราศีกุมคือดาวยูเรนัส ยูเรนัสตอนนี้อยู่ตรงนี้ และยูเรนัสกำลังทำมุม square ไปโดนกับดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ ดาวพุธ ดาวสี่ดวงนี้เป็นดาวสำคัญมากๆ เป็น personal planet เพราะฉะนั้นพอยูเรนัสเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นดาวเจ้าราศีกุมเขาทำมุม square กับดาวสี่ดวงนี้ ส่งผลเป็นลบกับชาวราศีกุมทันที อาจารย์ไหนบอกว่า solar eclipse มันดีเกิดการเริ่มต้นใหม่ใช่ มันเลยทำให้คุณปั่นป่วน ปั่นป่วนยังไง ช่วงวันที่1ถึง8การสื่อสารผิดพลาด confuse ไม่ชัดเจน เนื่องจากยูเรนัสทำมุม square กับดาวพุธดวงแรก หลังจากนั้นต่อเนื่องยูเรนัสทำมุม square กับดาวศุกร์นอกจากเป็นโรคประสาทแล้วเขาเรียกว่าอาการแบบเหมือนกับว่า crazy นะคะ หรือแม้กระทั่งว่า confuse สับสนไม่ชัดเจน หลายคนจะเจอปัญหาด้านของการเงินรั่วไหล เพราะว่ายูเรนัส square กับดาวศุกร์ดาวการเงิน หรือการทดสอบความสัมพันธ์ โดยเฉพาะ7ถึง25 ยูเรนัสทำมุม square กับดาวอาทิตย์ การทดสอบความสัมพันธ์นี้จะเกิดขึ้นมาก ๆ กับคนที่มีคู่มีแฟนเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วแต่งงานแล้วนะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดกับความสัมพันธ์นะ กดดัน หลายคนเจอปัญหาโรคหัวใจนะ โรคระบบประสาทใดๆเกิดขึ้นได้ด้วย ที่สำคัญดวงนี้แรงสุด ดาวยูเรนัสทำมุม square กับดาวอังคาร 19 จนถึง 28 กุมภาช่วงปลายเดือน มันเหมือนกับอังคารคือดาวเทพเจ้าแห่งสงครามถูกไหมดาวธาตุไฟยูเรนัสยิ่งทำมุมส่งผลถึงกันเหมือนเอาเมนทอสใส่เข้าไปในโค้กตุ้มโทสะโมโหอุบัติเหตุผ่าตัดเจ็บหนัก เลือดตกยางออก สามารถเกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีกุมได้ อาจารย์ตกลงมันดีหรือไม่ดีเนี่ยมันดีจักรวาลอยากให้เราเปลี่ยน เราจะมี energy เยอะมาก เราจะ alert มาก จะมีพลังงานที่ดีมาก แต่พอเข้าสู่กุมภาพันธ์แล้วใน 4 ช่วงเวลานี้ต้องระวัง alert มากอุบัติเหตุก็ตามมานึกออกปะเรามองโลกแง่บวกมาก optimistic เยอะเกินไป พลังงานลบมันก็แทงเข้ามาการเปลี่ยนครั้งนี้จะเปลี่ยนไปในเชิงที่ดีแต่เพิ่มความระวังในช่วงเวลาที่อาจารย์พูดทั้งหมดในเรื่องใดๆโอเคไหมนี่คือชาวกุมค่ะแล้วพอเป็นชาวพฤษภล่ะพลังงานจะเกิดในเรื่องไหนอาจารย์เขาจะบีบให้หนูเปลี่ยนในช่วงไหนนะคะในเรื่องไหนนะพฤษภอยู่ตรงนี้ยูเรนัสโคจรถอยหลัง retrograde อยู่ในราศีพฤษภจะเดินหน้าวันที่ 4 กุมภาพันธ์แต่ยูเรนัสเป็นดาวสำคัญมากในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วเป็นดาวเจ้าเรื่องอะไรของพฤษภล่ะการงานค่ะพฤษภเป็นราศีที่จะเกิด solar eclipse ในเรือนการงานการเริ่มต้นใหม่บริษัทใหม่ปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นเกิดขึ้นกับพฤษภแน่นอนตั้งแต่กุมภานี้จนถึงสิงหานี้นะคะประมาณ 5 เดือน 6 เดือนทีนี้ยูเรนัสพอเป็นดาวการงานแล้วดาวการงานกลับไปทำมุมเล็งไปทำมุม square กับอังคารอาทิตย์พุธศุกร์ตามช่วงเวลาเหล่านี้อาจารย์พูดของกุมไปแล้วเมื่อกี้เนาะเพราะฉะนั้นก็เกิดเรื่องเดียวกันเลยค่ะเรื่องการงานไม่ควรตัดสินใจในช่วง 1-8 ไม่ควรเปลี่ยนแปลงเรื่องของเม็ดเงินที่มาจากงานอาชีพรายได้อาจจะลดต่ำลงในช่วง 3-13 กุมภาพอ 7-25 กุมภาพันธ์ยูเรนัสจะส่งผลโดยตรงในเรื่องของตัวตนอาชีพการงานมีปัญหากับผู้ใหญ่คัดง้างเพราะดาวอาทิตย์คือผู้ใหญ่ในเรื่องงานถูกไหมแล้วพอ 19 จนถึง 28 เนื่องจากว่าดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน 12 ของชาวพฤษภส่งผลต่อปมในใจปัญหาในใจทำร้ายตัวเองบางคนนะพฤษภนะเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มความระวังในช่วง 4 ช่วงนี้ให้ดีการเปลี่ยนแปลงนี้จะถูกบีบอะไรเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานค่ะมันจะมาพร้อมกับความกดดันการบีบคั้นแต่ทำให้เราก้าวหน้ามันทดสอบเราก่อนแล้วส่งผลต่อการปรับเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นอย่าได้ย่อท้อแล้วสู้กับมันแล้วการเปลี่ยนแปลงที่ดีจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะอันดับที่3นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะการเปลี่ยนแปลงบีบชีวิตจะเกิดขึ้นในเรื่องอะไรพิจิกอยู่ตรงนี้จะเห็นว่า 1 2 3 4 จะเกิด solar eclipse ในเรือนครอบครัวการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะเด่นชัดมากในเรื่องของครอบครัวอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินอะไรต่างๆที่รอคอยอยู่เนาะชาวพิจิกหลายคนเด่นมากๆในเรื่องการขายมาซึ่งบ้านที่ดินขายที่ได้เนาะได้มีการย้ายบ้านเปลี่ยนแปลงบ้านย้ายที่อยู่อาศัยพ่อแม่มีการโยกย้ายในเชิงบวกแต่อย่าลืมว่ายูเรนัสเป็นดาวเจ้าเรือนครอบครัวก็ต้องระมัดระวัง 1-8 การสื่อสารเอกสารการขายบ้านที่ดินครอบครัวมีปัญหา 3-13 ถ้าจะมีการวางเงินมัดจำการเกี่ยวพันกับเรื่องพวกนี้หรือการย้ายบ้านอาจจะไม่อย่าเพิ่งย้ายในช่วง 3-13 ต้องรอให้เกิดโซล่าแล้วคือ 17 กุมภาไปแล้วค่อยโยกย้ายถึงจะดีที่สุด 7-25 ชาวพิจิกจะส่งผลกับเรื่องของการงานเล็กน้อยเพราะว่าอะไรยิ่งถ้าทำงานเกี่ยวข้องอสังหาเป็นนายหน้า property real estate ยิ่งส่งผลร้าย 7-25 เพราะว่ายูเรนัสจะทำมุม square กับอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นดาวการงานเพราะฉะนั้นส่งผลเสียค่ะในช่วงนี้นะคะก็ไม่ควรขยับขยายมากมาย 19-28 เนื่องจากอังคารเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรือนที่ 6 เรือนที่ 6 สุขภาพของชาวพิจิกโดยตรงเพราะฉะนั้นพอ 9 ถึง 28 ชาวพิจิกต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเลือดตกยางออกนะคะ การไปกระตุ้นอาจารย์พูดไปแล้วว่าเมนทอสใส่โค้กจำได้ไหมเมื่อกี้ ไปกระตุ้นให้ธาตุไฟเข้าแทรกเขาเรียกโมโหทะเลาะเบาะแว้ง เจอปัญหาผ่าตัดเจ็บหนัก ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยตรง พิจิกก็ต้องระวังจักรวาลกำลังบีบให้เราเปลี่ยนแปลงเรื่องครอบครัวแสดงว่าปัญหาเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับเรื่องภายในครอบครัวเป็นที่ตั้งค่ะ ระวังต่อไปอันที่ 4 ก็คือลัคนาราศีสิงห์เนาะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวสิงห์แล้วบีบเราเรื่องอะไร สิงห์อยู่นี่ แต่เรือนที่ 7 คือเรือนที่จะเกิด solar eclipse ขึ้น แสดงว่าความรักความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่จักรวาลจะบีบให้ชาวสิงห์ต้องเปลี่ยนแปลง หลายคนเจอการมีคู่ใหม่ คนโสดมีความรักใหม่ หลายคนแต่งงานในทางบวกนะคะทำไมต้องบีบล่ะ เพราะยูเรนัสเป็นดาวเจ้าเรือนความรักไง ก็มาไล่ใน 4 step ที่อาจารย์พูดนั่นแหละ ไม่ควรตัดสินใจแต่งงานหุนหันพลันแล่นผลีผลามขอใครเป็นแฟน ขอความรักใดๆในช่วง 1-8 มันสับสนไม่ชัดเจน ในช่วงของ 3 จนถึง 13 คนที่มีคู่อยู่แล้วต้องยิ่งเพิ่มความระวัง อาจารย์ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นได้ หลายคนที่จ่อจะเลิกจะเลิกจะจบจะจบ มันก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นช่วงนี้ละค่ะนะฮะช่วง 3 จนถึง 25 นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นมันก่อพลังงานอยู่ เพราะสิงห์เนี่ยเรามีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าตัวเองอยู่แล้ว แล้วพอวันที่ 7 จนถึง 25 ยูเรนัส square กับอาทิตย์คือดาวเจ้าลัคนาตัวเอง ส่งผลมันจะเลิกมันจะเลิกเลยนะ มันท้าทายมันเจอเลยค่ะ มันกดดันสุดๆ ก็เกิดขึ้นได้ พอช่วง 19 ถึง 28 กุมภาพันธ์ ชาวสิงห์ก็จะเจอการดึงดูดอุบัติเหตุที่มาจากคนรักและความสัมพันธ์ได้ด้วยนะ 1 2 3 4 5 อังคาร โดยเฉพาะถ้าชาวสิงห์เนี่ยมีความรักความสัมพันธ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วเป็นความสัมพันธ์แบบต่างชาติต่างภาษา ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปมากๆ ในช่วงของ 19 จนถึง 28 กุมภาพันธ์โอเคไหมแสดงว่าจักรวาลกำลังปั่นป่วนชาวสิงห์ความรักมันดีนะ มีเกณฑ์การเจอคู่นะ แล้วยาวนะ ตั้งแต่ช่วงของกุมภาจนถึงสิงหา แต่มันให้เราทำลายบางสิ่งทิ้งก่อน ปั่นป่วนเราก่อน ทดสอบความสัมพันธ์ว่าเรามั่นคงในรักมากแค่ไหนก่อน โอเค ต่อไปชาวมังกรค่ะ มังกรอยู่ตรงนี้ แล้วเกิด solar eclipse ในเรือนการเงินสดเรือนที่ 2 มังกรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจักรวาลจะบีบให้เปลี่ยนแปลงด้านการเงิน มันดีนะอาจารย์ใช่มันดีค่ะ เพราะเกิดสุริยคราสในเรือน 2 หมายถึงคนที่กำลังจะหาเส้นทางการไหลของเงินเพิ่มได้ ขุดเส้นทางการไหลของเงินเพิ่ม มีวิธีการทำมาหากินที่ได้เงินเข้ามาเยอะมากขึ้น โชคดีด้านการเงินนั่นเองนะคะ แต่ยูเรนัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน แล้วเกิดความปั่นป่วนในช่วงนี้ โดยเฉพาะช่วง 3 ถึง 13 ท้าทายด้านการเงินมากๆเลย มันได้มาเยอะแต่ทำไมมันเสียไปเยอะคะอาจารย์เป็นแบบนี้ค่ะเขาต้องการจะบีบให้คุณมีการจัดการด้านการเงินใหม่ ถ้าใครที่ไม่จัดการการเงินใหม่ ไม่กลับมาดูเรื่องการเงินตัวเองใหม่นะคะอาจารย์เชื่อว่าไอ้เส้นทางเงินที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะจากดีจะกลายเป็นร้าย เพราะฉะนั้นกลับมาตบตัวเองด้านการเงินค่ะอึดอัดหน่อยรู้สึกทำไมความโชคดีไม่เกิดเลย เดี๋ยวรอเกิดสุริยคราสยิ่งถ้าคนวางแผนมาดี การเงินก็จะเป็นบวกค่ะ สุดท้ายอันที่ 6 ก็คือชาวลัคนาราศีมีนนะคะ มีนอยู่ตรงนี้จะเกิดสุริยคราสในเรือนที่ 12 แล้วยูเรนัสเป็นดาวเจ้าเรือน 12 มีนเนี่ยจะเจอการบีบให้เปลี่ยนแปลงอ่อนที่สุด ไม่ใช่เป็นเรื่องของวัตถุภายนอก แต่เป็นเรื่องของภายในของตัวเองนะคะ มีนจะโดนบีบให้เกี่ยวพันกับเรื่องของจิตวิญญาณค่ะ อยู่ๆอยากจะทำสมาธิดูแลโลกภายในทำไมปมในใจมันขุดขึ้นมาเล่นกับฉันจังในช่วงนี้นะคะ ต้องหนักหน่อยกับตัวเองนิ่งๆมีสติแล้วจะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ ชาวมีหลายคนพอเกิดสุริยคราสแบบนี้ แล้วพอผ่านช่วงเดือนของกุมภามีนาเมษาเข้าไปนะ จะมีความแข็งแกร่งด้านจิตใจภายในมากๆเลย จะตื่นรู้จะพัฒนาจิตวิญญาณตัวเองได้นั่นเองนะ โอเค จบไปแล้วทั้ง 6 ราศีใครเป็นราศีไหนบ้างพิมพ์ให้อาจารย์หน่อย แล้วเจอเรื่องเหล่านี้อยู่หรือเปล่า พิมพ์คอมเมนต์มาแล้วพิมพ์ถามอาจารย์มาเดี๋ยวอาจารย์ไปตอบให้นะคะ